ใต้พื้นพิภพลึกลงไปในเงามืด ที่ซึ่งแม้แต่แสงของโอลิมปัสยังไม่อาจส่องถึง ที่นั่นคือถ้ำของเอคินา ราชินีปีศาจผู้เป็นแม่ของเหล่าอสูร และไทฟอน มหาอสูรผู้มีพลังเทียบเท่าเทพเจ้า ทั้งสองร่วมกันสร้างบุตรอีกตน บุตรที่เกิดจากเปลวเพลิง ลมหายใจแห่งพิษ และความโกรธแค้นของโลก มันไม่ได้เกิดจากความรัก แต่จากความตั้งใจจะทำลาย คืนนั้น ท้องฟ้าเหนือโลกปั่นป่วน สายฟ้าผ่าทะลุพื้นดิน เสียงคำรามของไทฟอนดังสนั่น พร้อมกับเสียงกรีดร้องของเอคินา เมื่อเปลวเพลิงแตกออกจากพื้นหิน สิ่งมีชีวิตตนหนึ่งก็คลานออกมา มันมีหัวเป็นสิงโต เปล่งเสียงคำรามที่ทำให้หินยังแตกร้าว อีกหัวหนึ่งเป็นแพะ ซึ่งร้องเสียงแหลมก้อง และหางของมันคืออสรพิษที่ชูคอพร้อมจะกัดสิ่งใดก็ตาม คีเมราได้ถือกำเนิดขึ้น ในรังเมือดลึกของแม่ เอคินาเฝ้ามองลูกของตนด้วยความพึงใจ ในขณะที่ไทฟอนเป่าลมหายใจร้อนแรงใส่ลูกเพื่อปลุกสัญชาตญาณแห่งไฟ คีเมราลืมตาขึ้น ตาแดงดั่งถ่านเพลิง แสงแรกที่มันเห็นไม่ใช่แสงตะวัน แต่คือเปลวลาวาที่ไหลรินเหมือนสายน้ำ ชั่วขณะหนึ่ง มันรับรู้ได้ถึงพลังที่แผ่ซ่านในตัว มันอ้าปาก หัวสิงโตคำราม เปลวเพลิงพลันพุ่งออกจากลำคอเผาผลาญกำแพงถ้ำ มันไม่รู้จักความกลัว ไม่รู้จักความรัก สิ่งเดียวที่มันรู้จักคือการอยู่รอดและพลังเท่านั้น เอคินาไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม แต่เลี้ยงด้วยบททดสอบ อสูรน้อยไม่อาจเติบโตได้หากไม่รู้จักเข่นฆ่า เธอปล่อยหมาป่านับร้อยเข้ามาในถ้ำ ร่างคีเมราฉีกกระชากหมาป่าจนเลือดสาด หัวสิงโตกัดกระโหลก หัวแพะกระแทกด้วยเขา และหางงูฉีดพิษใส่ศัตรูจนตัวบวมเน่า คีเมรารู้สึกดีเมื่อได้ฆ่า มันไม่ได้รู้สึกผิด มันไม่ได้สนุก แต่มันเข้าใจหน้าที่ของตนเอง นั่นคือการกลืนกินทุกสิ่งที่ขวางหน้า เมื่อมันโตเต็มวัย เอคินาปล่อยมันขึ้นสู่พื้นโลก คีเมราเดินออกจากหุบเขามืดเข้าสู่โลกมนุษย์เป็นครั้งแรก ท้องฟ้าสว่าง แต่แสงแดดทำให้มันหงุดหงิด ทุกสิ่งขาวสว่างช่างน่ารำคาญ มันเดินผ่านหมู่บ้านในลิเซีย บ้านเรือนกลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา ชาวบ้านหนีตายด้วยความตื่นตระหนก เด็กๆร้องไห้ เสียงระฆังโบสถ์ดังขึ้นอย่างสิ้นหวัง ชื่อของมันเริ่มถูกเอ่ยถึงด้วยความกลัว คีเมราไม่ใช่แค่ชื่อของสัตว์ แต่เป็นคำต้องห้ามในหลายเมือง หากได้ยินว่ามันใกล้มาแล้ว ผู้คนจะเผาบ้านทิ้งและหนีโดยไม่หันกลับมา วันหนึ่ง ท่ามกลางหมอก คีเมราพบหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งกอดลูกน้อยนั่นอยู่ริมหน้าผา เธอสวดภาวนาแทนที่จะหนี หญิงสาวไม่ได้กรีดร้องไม่ได้ต่อสู้ เธอมองมันด้วยสายตาอ้อนวอน ได้โปรดอย่าฆ่าลูกข้า คีเมราไม่เคยถูกขอร้องมาก่อน หัวแพะดูสับสน หัวสิงโตคำรามใส่ แต่หางงูกลับหยุดนิ่ง มันเดินจากไปโดยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำเช่นนั้น ความรู้สึกแปลกประหลาดค้างคาอยู่ในหัวใจของสัตว์ที่ถูกสร้างมาเพื่อฆ่า หลังเหตุการณ์ที่คีเมราไว้ชีวิตหญิงสาว เสียงของเธอยังคงก้องในหัวของมัน มันจำคำว่า ลูกข้าได้ คำที่มันไม่เคยได้ยินจากปากของเอคินาแม้เพียงครั้งเดียว มันเริ่มสงสัยว่าความรักคืออะไร ในคืนเดือนมืด มันนอนขดตัวอยู่ในถ้ำลึกที่อบอวลด้วยกลิ่นเลือด แต่หัวแพะกลับลืมตาค้าง มองออกไปยังแสงจันทร์ผ่านช่องหิน มันนึกถึงเสียงของแม่ในวันเกิด เสียงที่ว่าจงเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหยุดได้ แล้วหางงูก็ขยับไปมากกระสับกระส่าย มันไม่ได้สับสน แต่มันเริ่มรู้ตัวว่าเกิดมาเพื่ออะไร และเริ่มตั้งคำถามว่าต้องเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือ เสียงม้ากระทบหินดังก้องกลางวันแสกๆ อัศวินผู้หนึ่งสวมชุดเกราะเงินเงางาม เข้ามาท้าทายอสูรที่ผู้คนกล่าวถึงด้วยความหวาดกลัว เขาคืออีออนแห่งพริเอียน ผู้ตั้งใจจะปลดปล่อยลิเซียจากคำสาปแห่งไฟ คีเมราไม่ได้รู้สึกอะไรนอกจากความรำคาญ มันคำราม ไฟพุ่งออกจากปาก หอกของอีออนเสียบเข้าข้างตัวมัน แต่มันแค่สะบัดเบาๆ แล้วอีออนก็กระเด็นลงหน้าผา มันเดินจากไปโดยไม่มองกลับ การต่อสู้ไร้ความหมาย แต่ในใจมันรู้ว่า การโจมตีครั้งนั้น เจ็บ เป็นครั้งแรกที่เลือดของมันหยดลงบนหินร้อน มันไม่ใช่สิ่งไม่มีวันตายอีกต่อไป คีเมราหนีลงใต้ดิน กลับไปยังภูเขาไฟที่ไม่มีผู้ใดกล้าเหยียบย่าง มันขุดโพรง สร้างรังจากหินแดง เถ้าถ่าน และกระดูกของผู้กล้า มันกลืนกินทุกผู้ที่มาล่ามัน แต่ในความมืดของถ้ำมันเริ่มฝัน ฝันถึงสิ่งที่มันไม่เคยรู้จัก ทุ่งหญ้า ดอกไม้ และสายลม ฝันถึงสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในหัวของอสูร นี่คือสิ่งที่มันไม่เข้าใจ อสูรผู้เคยมั่นใจในตนเอง เริ่มไม่เข้าใจตัวเอง บนเทือกเขาโอลิมปัส เทพีอาเทนาได้ยินเสียงร้องไห้ของชาวลิเซีย นางจึงเลือกชายผู้มีใจบริสุทธิ์ชื่อเบลเลโรฟอน ให้เป็นผู้ปราบคีเมรา โดยมอบเพกาซัสหมาบินแห่งท้องฟ้าให้เป็นพาหนะ เบลเลโรฟอนไม่ได้ปรารถนาชื่อเสียง เขาเพียงไม่ต้องการให้ผู้บริสุทธิ์ต้องถูกเผาทั้งเป็น นี่คือการต่อสู้ของคนที่หวังให้ทุกอย่างจบลงโดยไม่ต้องตาย กับอสูรที่ไม่รู้ว่าตัวเองควรอยู่หรือดับสูญ บนฟากฟ้าสีเลือด เพกาซัสพุ่งลงจากฟ้า แทงหอกใส่หัวแพะของคีเมรา มันคำรามจนแผ่นดินสะเทือน ต้นไม้ล้ม ไฟลุกไหม้ป่า ฝนไฟตกลงมาจากท้องฟ้า คีเมราโถมตัวขึ้นกลางอากาศพ่นไฟเข้าหาเพกาซัส แต่ม้านั้นเบี่ยงหลบอย่างสง่างาม เบลเลโรฟอนฟันเข้าไปตรงกลางลำตัวของมัน คีเมราเจ็บปวด มันรู้ว่านี่ไม่ใช่ศัตรูธรรมดา นี่คือนักรบที่ถูกชะตากรรมมาเพื่อจบชีวิตมัน ในการพุ่งครั้งสุดท้าย หอกศักดิ์สิทธิ์เสียบทะลุหัวสิงโตของคีเมรา เสียงคำรามของมันทำให้ภูเขาทั้งลูกสั่นสะเทือน เลือดสีดำทะลักออกมาเปลือผืนดิน มันพยายามกัด พยายามพ่นไฟ แต่มันอ่อนแรง หัวแพะล้มลง หัวงูชูคอพยายามกัดศัตรูสุดท้ายแต่กลับอ่อนล้า ร่างอสูรยักษ์ล้มลง เสียงสุดท้ายคือเสียงหายใจเฮือกสุดท้ายอันแผ่วเบา ก่อนที่ไฟในร่างจะมอด คีเมรากระซิบประโยคสุดท้าย ข้าไม่ได้เลือกเกิดเช่นนี้ เบลเลโรฟอนได้ยินแต่ไม่ตอบ เขาเพียงแต่มองดวงตาของอสูร ซึ่งตอนนี้ไม่มีความเกลียดเหลืออยู่เลย ในชั่วขณะหนึ่ง ดวงตานั้นสะท้อนเพียงสิ่งเดียว ความว่างเปล่าและความเสียใจ หลังการตายของคีเมรา หุบเขาเพลิงกลายเป็นทุ่งหญ้าแห้ง ทุกสิ่งที่เคยลุกไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน แต่ไม่มีต้นไม้ใดงอกงามบนพื้นนั้นอีกเลย ผู้คนเรียกที่นั่นว่าสุสานเพลิง ดินแดนที่แม้แต่ดอกไม้ยังไม่กล้าเบ่งบาน ในยมโลก เอคีน่านั่งรอเงียบๆข้างลำธารสติกส์ เธอมองดวงวิญญาณหนึ่งที่เดินกลับมาด้วยร่างโปร่งใส มีสามหัวแต่ไร้คำราม คีเมรากลับสู่อ้อมกอดของแม่เป็นครั้งแรก เจ้าเป็นลูกที่ดีแล้ว เธอกระซิบเบาๆ ไม่มีคำปลอบ ไม่มีเสียงร้อง แค่ความเงียบที่อบอุ่น ครั้งแรกที่คีเมราหลับตาโดยไม่มีฝันร้าย หลายร้อยปีผ่านไป บางคืนเมื่อลมพัดผ่านหุบเขาแห้งแล้งของลิเซีย เปลวไฟจะลุกขึ้นเองจากพื้นหิน และเสียงคำรามจะก้องสะท้อนในสายลม ผู้เฒ่าบางคนบอกว่า คือลมหายใจสุดท้ายของคีเมรา และบางคนเชื่อว่า มันไม่ได้ตาย มันแค่หลับ และรอวันที่โลกต้องการอสูร